เออ กลับมาสักที
กลับมาแล้วครับ
มีคนมาหาน่ะ
หืม มาหาผมงั้นเหรอ
ให้ไปรอในห้องสำนักงานของพ่อเธอ ไปพบพวกเขาซะ
สวัสดี ขอโทษที่จู่ๆมารบกวนแบบนี้นะ ยินดีที่ได้พบ ฉันเซซิลกออฟาตา คอนสเกนเดเลสมาแดน ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนาย
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
ขอขออภัยด้วยขอรับ ที่กระผมเสียมารยาทต่อหน้าฝ่าบาท
ไม่เป็นไร ฉันต่างหากที่มารบกวนโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ตอนนี้ยืนขึ้นแล้วมานั่งที่เก้าอี้ก่อนเถอะ
ขอรับ มีอะไรให้ผมรับใช้หรือขอรับฝ่าบาท
เมื่อไม่นานมานี้ฉันเพิ่งได้ข่าวเรื่องคำเรียกร้องของประชาชนในท้องที่นี้ พอฉันเริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันก็ได้รู้ว่านายเป็นญาติห่างๆกับเบอร์เทียทำงานอยู่ที่นี่ เลยคิดจะถามข้อมูลจากนายน่ะ
ฝ่าบาทถึงกลับมาที่นี่ด้วยตนเองเลยงั้นเหรอขอรับ
นายผ่านการทดสอบคอนสเกน
อืม เอ๋
มีอีกเหตุผลหนึ่งที่ฉันมาที่นี่ อันที่จริงมันเป็นเหตุผลหลักที่ฉันมาที่นี่นะ หลังจากที่พูดคุยกับนายแล้ว ฉันมีเรื่องอยากให้นายช่วยสักหน่อยนะ
ผมหรือขอรับ
พวกเรากำลังสืบเรื่องพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจของขุนนางคนหนึ่ง และพบว่าขุนนางคนนั้นติดต่อกับตระกูลขุนนางคนหนึ่ง และตระกูลนั้นไม่มีทายาทสืบทอดตระกูล เพราะอย่างนั้นฉันต้องการให้นายถูกรับอุปการะจากตระกูลนั้นและทำหน้าที่เป็นคนส่งข่าวกับฉัน ถ้าการเข้าไปเป็นบุตรอุปการะของตระกูลโน้ตไม่ได้ผล แล้วก็คงต้องเปลี่ยนไปเป็นตระกูลอื่น ทำแบบนี้ นอกจากเราจะได้ข่าวสารเพิ่มขึ้น และช่วยมาควิสในการสืบเรื่องต่างๆแล้ว ยังทำให้เขาได้รับการศึกษาในวิทยาลัย ทำให้เหตุการณ์ดำเนินตามเนื้อเรื่อง เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว แน่นอนว่าฉันจะเป็นคนสนับสนุนและคุ้มครองครอบครัวของนายเองโดยแลกกับ การที่นาย ต้องเสี่ยงอันตรายด้วยตัวเองอะนะ คำตอบของนายล่ะว่าไง
กับกับผม ขอทอดทิ้งความหวังในชีวิตจนหมดสิ้นแล้ว เคยคิดว่าไม่ว่ายังไงชาตินี้ก็คงต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนตาย ไม่นึกเลยว่าเจ้าชายจะเมตตาเลือกคนเช่นกับผม คนที่สารต่ำต้อยจนไม่อาจเรียกว่าเป็นขุนนางให้ได้โอกาสเช่นนี้ กับผมคอสเกนเดเลสมาแดน ขอสัตย์ปฏิญาณจะรับใช้ฝ่าบาทจนกว่าชีวิตจะหาไม่
รู้สึกผิดนิดหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย คงพูดออกไปไม่ได้ว่าเรื่องที่ทำทั้งหมดเป็นเพราะเบอร์เทียเล่าเรื่องจากชีวิตก่อนให้ฟัง
คนอย่างฝ่าบาทนี่รู้สึกผิดเป็นกับเขาเหรอครับ กับผมนี่ตกใจสุดๆเลยนะขอรับ
เซโน่ถามจริงๆนะ คิดว่าฉันเป็นตัวอะไรกันแน่ และด้วยเหตุนี้คอนสเกนได้รับการอุปการะจากท่านเขาและจะเข้ารับการศึกษาในมหาวิทยาลัยเฮา ตามเนื้อเรื่องและเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมก็ควรจะเป็นคนสนิทของฉันนะนะ
ขอบคุณค่ะเจ้าชาย ท่านพ่อเองก็ดูท่าสนิทสนมกับพวกขุนนางชั่วมากกว่าเดิมแล้วด้วย
เพราะว่าเขาทำหน้าที่เป็นสายลับนะสิ แต่เข้าใจผิดเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะล่ะ
ที่เหลือก็แค่ไม่ให้เกิดฉากจบแบบฮาเลมหนุ่มล้วนเท่านั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อะไรคือฮาเลมหนุ่มล้วนงั้นเหรอ
ฮาเลมหนุ่มล้วนก็คือเหตุการณ์ที่ฝ่ายหญิงมีใจให้กับฝ่ายชายหลายคน และฝ่ายชายทุกคนก็มอบความรักและดูแลเอาใจใส่เธอค่ะ
งั้นก็หมายความว่ามีโอกาสที่ทั้งฉันและคนสนิทของฉันจะตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้สินะ
ใช่ค่ะ แต่ส่วนตัวฉันไม่ค่อยสนใจอะไรแบบนั้นน่ะ เพราะคิดว่าได้ลงเอยกับใครแค่คนใดคนหนึ่งมันน่าประทับใจกว่า
ฉันคิดว่าเรื่องนั้นคงเป็นไปไม่ได้นะ เจ้าหญิงที่ทำเรื่องไร้ยางอายแบบนั้นมีโทษพอๆกับก่อกบฏ นอกจากนั้นทั้งฉันและคนสนิทไม่มีทางที่จะมีใจให้กับผู้หญิงแบบนั้นหรอก
แต่เพราะความรัก ที่ทำให้ไม่อาจแยกขาดจากเธอ ทำให้ทุกคนตัดสินใจที่จะอยู่ร่วมและแบ่งปันเธอกับชายคนอื่นๆ นี่แหละค่ะคือหลักของรูทนี้
ทำไมต้องพูดเรื่องนั้นด้วยสีหน้าที่ภูมิใจขนาดนั้นด้วย มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นไปไม่ได้ ทั้งฉันและคนสนิทไม่ได้ไร้ความคิดถึงขนาดนำความมั่นคงของประเทศไปเสี่ยงกับความรัก
อืม เหตุผลที่เหตุการณ์เป็นไปแบบนั้นเพราะนางเอกที่ใช้พลังของเวทมนต์เสน่หาอยู่บ่อยๆ แต่นั่นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นที่นี่ ฉันก็เลยคิดว่านางเอกน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆจนคนอื่นไม่อาจต้านทานได้มากกว่า
เวทมนต์เสน่หาเหรอ
เป็นเวทมนต์ที่เข้าควบคุมจิตใจของอีกฝ่ายค่ะ ทำให้อีกฝ่ายหลงเสน่ห์และหลงรัก แต่ไม่มีเวทมนต์อะไรแบบนั้นในโลกนี้นี่
หืม เวทมนต์มีจริงๆนะ
ใช่ค่ะ ของแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริง
ไม่ไม่ไม่มันมีอยู่จริง
อืมอะไรมีจริงๆนะนะคะ
เวทมนต์ พูดที่ถูกก็คือเวทมนต์เป็นพลังที่เกิดจาก การยืมพลังของเหล่าภูตมาใช้น่ะ ถึงอย่างนั้นภูตก็มีอยู่น้อยมากและแค่คนธรรมดาก็ไม่อาจมองเห็นภูตได้ ยกเว้นผู้จะยอมให้เห็นดังนั้นในประเทศของเราเลยถือว่าภูตเป็นตัวตนที่ปรากฏแค่ในตำนานหรือนิทานปรัมปรา นอกจากนี้คนที่ทำพันธสัญญากับภูตทั้งประเทศอาจมีไม่ถึงสิบคน เรียกว่า น้อยกว่าหยิบมืออีกนะ แม้กระทั่งขุนนางก็มีแค่เพียงไม่กี่คนที่รับรู้เรื่องการมีอยู่ของภูต หนึ่งในคนที่รับรู้เรื่องนี้ก็คือมาควิดโนตอะนะ
หา ในเกมไม่เห็นบอกเรื่องนั้นเลยอะ
ขนาดลูกสาวแท้ๆของมาควิดยังไม่รู้เลยเหรอเนี่ย แต่ว่าเวทมนต์ที่ควบคุมจิตใจงั้นเหรอ ถ้าเป็นเวทมนต์ที่ส่งผลต่อจิตใจแบบนั้นก็น่าจะเป็นภูตแห่งแสงอะนะ
เดี๋ยวค่ะเจ้าชาย ฉันยังมึนกับเรื่องเวทมนต์อยู่อะ
หนึ่งในพลังเวทแห่งแสง แสงแห่งการเยียวยาจะกำจัดความชั่วจากใจของคนชั่วและมอบความสุขให้กับใจของคนดี พอจะเข้าใจละหลังจากที่ได้ใช้เวลาร่วมกับนางเอกแล้วคงทำให้เกิดความกลัวที่จะสูญเสียความสุขในใจเมื่อต้องแยกขาดจากเธอ และนั่นคงสร้างความรู้สึกที่จะอยู่เคียงข้างและมีเธอที่เป็นคนพึ่งพาได้เสมอสินะ
พึ่งพาได้เสมอ แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับยาเสพติดเลยนะสิคะ
ไม่ใช่ยาเสพติดหรอก แค่เวทมนต์ที่ให้ผลคล้ายๆก็เท่านั้นเอง
ไม่เอาค่ะ ยังไม่อยากเชื่อว่าจะมีอะไรที่ไม่โรแมนติกแบบนั้น ส่วนเรื่องภูต ฉันก็ยังปักใจเชื่อไม่ลงหรอกนะคะ
พูดอะไรนั่นเบอร์เทีย ทั้งเธอกับฉันเป็นคนที่ทำพันธสัญญากับภูตแล้วนะ
ฮะ
ย่อไปเลยนะจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ตัวอีก จะว่าไป เธอเจอกับคุโระได้ยังไงเหรอ ฉันยังไม่เคยถามเลยนี่ใช่ไหม
ทำไมจู่ๆถามเรื่องคุโระล่ะคะเจ้าชาย ในป่าใกล้ๆกับคฤหาสน์ค่ะ ระหว่างที่ฉันกำลังวิ่งลดน้ำหนัก เออเอ้ย เดินชมธรรมชาติ ฉันก็ไปเจอหินที่เรียงกันเหมือนกับประตูโทริอิ และคุโระก็นั่งอยู่บนหินนั้นทุกวันเลยค่ะ คุโระดูเหมือนกับเทพอินาริเลยค่ะ ฉันเลยทำอินาริซูชิจากความทรงจำไปให้คุโระกินหลังจากนั้นคุโระก็ตามฉันมาที่บ้านด้วย
เออ ช่วยอธิบายสามคำนี้ให้ฉันฟังทีนะ โทริอิ อินาริอินาริซูชิน่ะ
อ่าเอ่อโทริอิก็คือเอออย่างนั้นนะคะ
เข้าใจละ เข้าใจแล้วล่ะ
ในชีวิตครั้งก่อนของฉัน บ้านของฉันอยู่ใกล้กับศาลเจ้า แล้วพอฉันถูกดุทีไรฉันก็จะวิ่งไปที่ศาลเจ้า คุณตาคุณยายที่คอยดูแลศาลเจ้าก็จะแบ่งอินาริซูชิที่เหลือจากการถวายเทพให้ฉันเสมอ นอกจากนี้ยังเล่ากันอีกว่าถ้าทำอินาริซูชิถวายให้กับเทพเจ้า ภูตแห่งโชคซาชิกิวาริชิจะมาที่บ้านและได้เห็นภูตแห่งโชค แล้วก็จะมีเรื่องดีๆตามมาค่ะ น่าเสียดายที่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นเลยสักครั้งอะ แต่บางครั้งก็จะมีคนแปลกหน้าใจดีเอาขนมมาให้บ้าง แล้วก็โพสท่าเหมือนชนะอะไรบางอย่าง ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำแบบนั้นไปทำไม
แล้วตั้งชื่อให้คุโระเมื่อไหร่เหรอ
ตอนที่ฉันกำลังจะกลับบ้านฉันสะดุดล้มแล้วคุโระก็มาช่วยเลียแผลค่ะ คุโระใจดีมาก ฉันก็เลยตั้งชื่อให้เมื่อตอนนั้นนะคะ
นั่นแหละ เธอทำพันธสัญญากับภูตแห่งความมืดที่ทรงพลัง การทำพันธสัญญาโดยมอบเลือดให้ผู้ทำพันธสัญญา และตั้งชื่อให้ผู้ตนนั้น
เอ๊ะ
ร่างจิ้งจอกเป็นแค่ร่างจำแลงน่ะ ถ้าเป็นจิ้งจอกธรรมดาแล้วก็คงไม่ลอยได้หรือยอมให้สวมผ้าพันคอหรอก อีกอย่างหญิงรับใช้ของเธอมองไม่เห็นคุโระนะ
เอ๊ะ มีคนบางคุโระไม่เห็นด้วยเหรอคะ
อีกอย่างหนึ่ง เซโน่เป็นผู้ที่ทำสัญญากับฉันด้วยน่ะ
เอ่อว่าไงนะ
เขาเป็นผู้ที่ควบคุมน้ำและสายลมเป็นหลัก แต่เพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีสายเลือดของราชันแห่งภูต เขาเลยควบคุมธาตุอื่นได้เทียบเท่ากับพลังภูตระดับกลางน่ะ
ไม่ไม่จริงนะ
ไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องโกหกนี่นา จริงไหม แต่ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกเพราะอยากเห็นสีหน้าแบบนั้นของเบอร์เทียนะ
ใช่แล้ว ภูตแห่งความมืดเป็นอะไรที่เข้ากับนางร้ายมากๆค่ะ
แล้วก็ภูตแห่งความมืดเป็นผู้ที่เด่นด้านพลังป้องกันนะ
พพลังป้องกัน มีเห็นมันจะเข้ากับนางร้ายเลยสักนิด เสียใจเบาๆค่ะ
เอาล่ะ เราเลิกสนใจเรื่องเข้าหรือไม่เข้ากับนางร้ายดีกว่านะ พลังป้องกันของภูตแห่งความมืดที่ทรงพลังจะคอยป้องกันพลังของภูตแห่งแสงได้นะ เพราะแบบนั้นเราก็เลี่ยงสถานการณ์ฮาเร็มหนุ่มล้วนได้ไม่ยาก
แต่เรายังไม่รู้เลยนะคะว่านางเอกจะมีพลังแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
ถ้าเธอคนนั้นสามารถจับหัวใจของผู้ชายที่มีรสนิยมต่างๆกันได้แบบไม่ยากแล้วก็ เธอก็คงมีพลังแบบนั้นจริงๆอะนะ เบอร์เทียในเกมน่ะ นางเอกมีสัตว์เลี้ยงหรือคนที่คอยติดตามอยู่ไม่ห่างหรือเปล่า อาจจะเป็นภูตก็ได้นะ
อืมมีค่ะ มีนกอยู่ตัวหนึ่ง เป็นนกที่นางเอกช่วยเอาไว้สมัยที่นางเอกยังเป็นเด็ก และเธอพานกตัวนั้นมาที่วิทยาลัยด้วยค่ะ
ต้องใช่แน่ๆ เอาล่ะ ทีนี้เราก็แก้ปัญหาได้แล้วแล้วนะ ถึงอย่างนั้นคงต้องให้เบอร์เทียศึกษาเรื่องเวทมนต์ให้มากกว่านี้ ก่อนที่จะเข้าวิทยาลัยนะ เซโน
ครับ
กองหนังสือ เป็นภูเขานี่มันอะไรกันคะ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับภูตน่ะ เดี๋ยวฉันจะบอกมาควิสโน้ตให้เตรียมที่เหลือให้
เจเจ้าชายเซซิล
โชคดีนะ พยายามเข้าหลับเบอร์เทีย เรื่องราวความรักของนางเอกที่ขึ้นกับเวทมนต์ครอบงำจิตใจครึ่งๆกลางๆนี่ เกมจีบหนุ่มที่เบอร์เทียพูดถึงนี่สุดๆไปเลยนะ ในฐานะประธานนักเรียน เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ใช้วันเวลาร่วมกับทุกท่านในวิทยาลัยแห่งนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและขอต้อนรับเข้าสู่วิทยาลัยเฮา คู่หมั้นของฉัน เบอร์เทียไอบิลโนตอายุครบสิบสามปี และได้เข้ารับการศึกษาในวิทยาลัยเฮา
Come a little closer. I wanna dance with you. Everything's moving slower. I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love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 .
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ